สวัสดีค่ะ มื้อนี้ต้อก็สิพาพี่น้องเดินทางกลับบ้านไปเมืองไทยไปเยี่ยมพี่น้องเมืองไทยนะจ้า พาเบิ่งวิวเส้นทางกลับบ้านเนาะจ้าพี่น้อง เส้นทางนี้คือเส้นทางของนอร์เวย์จ้า ที่ต้อสิไปขึ้นเครื่องที่นอร์เวย์จ้ามื้อนี้ ตอนนี้อุณหภูมิที่นี่หนาวมากจ้า นี่ก็คือชายแดนสวีเดนนอร์เวย์ใกล้ๆบ้านต้อจ้า ตอนนี้ยังบ่ทันได้หนาวปานใด ก็ลบ ดูต้นไม้จ้ะ ต้นไม้มันสิเป็นสีขาว เพราะว่าอันนี้บ่แม่นหิมะจ้ะ นี่มันสิเป็นน้ำแข็งเกาะต้นไม้ เพราะว่าติดลบจ้ะตอนนี้ ตอนนี้ติดลบ 15 องศาค่ะ ทะเลสาบก็เป็นน้ำแข็งแล้วจ้ะพี่น้อง ดูวิวข้างทางสวยๆค่ะ ถึงอุโมงค์แรก ฝั่งนอร์เวย์ค่ะ นี่คือประเทศโนเรีย คือประเทศนอร์เวย์จ้ะ กับคนสวีเดนเขาสิเอิ้นว่าโนเรียจ้ะ เขาสิเอิ้นภาษานี้ ต้นไม้ก็จะเป็นสีขาว เพราะว่ามันสิเป็นหมอกน้ำแข็งจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ดูหมู่บ้านตามริมทางไปเรื่อยๆจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้อง ต้อก็พาพี่น้องชมวิวริมทาง หมู่บ้านริมทางไปเรื่อยๆเนาะจ้า จนกว่าสิถึงเมืองไทยเนาะค่ะ เว้าได้คำเดียวว่าสวยงามจ้ะพี่น้อง วิวริมทางสวยงามมากค่ะ ตอนที่ต้อเดินทางไปสนามบินเนี่ยก็คือ 8 โมงค่ะ 8 โมงเช้า ดูต้นไม้ค่ะ ขาวสวยงามมากจ้า น้ำแข็งเกาะกิ่งไม้ค่ะพี่น้อง เอาวิวบรรยากาศสวยๆ มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า สวยงามอีหลีจ้า -15 องศา ตรงนี้สิเป็นโบสถ์จ้า สิเป็นโบสถ์ สวยโดดเด่นเหมือนกันนะเนี่ย ดูเพลินๆ ค่ะ เอาความสวยงามของหิมะกับน้ำแข็งเกาะต้นไม้มาให้พี่น้องดูจ้า จะหนีหนาวสักพักก่อนนะคะ ต้อสิหนีหนาวสักพักไปหาเมืองร้อนจักเดือนก่อนเด้อจ้าพี่น้อง หนีหนาวสัก 1 เดือนค่ะ
Muggar med kaffe så ska jag fyra ut, så det.
Ja, jag kan alltid det.
ให้
Fortsätt på E6 i 3 kilometer.
ท้องฟ้าสวยงามขนาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ สังเกตต้นไม้ค่ะ สวยงามมากพี่น้อง บ่แม่นใบไม้สีขาวเด้อจ้าเนี่ย มันเป็นหมอกจ้ะ หมอกความหนาว จอดรถพักค่ะ ก็เลยเห็นต้นไม้สวยๆ ก็เลยเอามาให้คุณๆ ดูค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปวิวข้างทางเนาะพี่น้องเนาะ วิวข้างทาง เอาวิวข้างทางสวยๆ มาให้พี่น้องดู จะได้ไม่ต้องลืมกันเนาะค่ะ ดูเพลินๆ ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันที่เมืองไทยค่ะ สองคนผัวเมียกำลังเดินทาง บ้านนอกเข้ากรุงจ้ะพี่น้อง บ้านนอกเข้ากรุง เพิ่นได้ลูกชายกับลูกใภ้เพิ่นไปนำ <laughs> ลูกชายกับลูกสะใภ้ก็กลับเมืองไทยด้วยค่ะ ไปเที่ยวกัน ชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ ก่อนขึ้นเครื่องค่ะ โอเคนะคะ เจอกันที่เมืองไทยค่ะ ที่นี่คือสนามบินออรันดาที่นอร์เวย์ค่ะ ที่ใกล้ที่สุดของต้ออยู่จ้า ถึงเมืองไทยแล้วค่ะ สุวรรณภูมิ ถึงสุวรรณภูมิโดยปลอดภัยค่ะ เดินทางตั้งแต่ 8 โมงเช้า ถึงเมืองไทยก็บ่าย 1 โมง